เรื่อง ประเภทของผู้เป็นเนื้อนาบุญ อีกนัยหนึ่ง คือบุคคลผู้มีธรรมแปดประการ
ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์แปดประการเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นอาหุเนยยบุคคล ปาหุเนยยบุคคล ทักขิเนยยบุคคล อัญชลีกริยบุคคล เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า แปดประการอย่างไรเล่า แปดประการคือ ภิกษุในกรณีนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณเล็กน้อย สมาทานศึกษา ในสิกขาบททั้งหลายอยู่ สอง เขาถวายโภชนะใดๆแก่เธอ เศร้าหมอง หรือปณีตก็ตาม เธอฉันโภชนะนั้นๆ โดยเคารพเอื้อเฟื้อ ไม่เดือดร้อนกระวนกระวาย สาม เป็นผู้เกียรติต่อการทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เกลียดต่อการถึงพร้อมด้วยอกุศลธรรม อันลามกทั้งหลาย สี่ เป็นผู้ยินดีในความสงบ มีการอยู่ร่วมกันเป็นสุข ไม่ทำภิกษุเหล่าอื่นให้หวาดกลัว ห้า เป็นผู้เปิดเผยความโอ้อวด ความโกง ความพยศ ความคดของเธอ ในพระศาสดา หรือในเพื่อนพรหมจารีผู้เป็นวิญญูชน ตามเป็นจริง พระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจารีผู้วิญญูชนเหล่านั้น ย่อมพยายามเพื่อกำจัดโทษเหล่านั้นของเธอเสีย หก เป็นผู้มีสิกขา ตั้งจิตว่าภิกษุเหล่าอื่นจะศึกษาหรือไม่ศึกษาก็ตามใจ เราจะศึกษาในบทแห่งการศึกษานั้นๆ ดังนี้ เจ็ด เมื่อเธอไปก็ไปตรง นี้คือทางตรงในกรณีนั้น คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ แปด เป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วอยู่ว่า หนัง เอ็น กระดูก จะเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ถึงได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จะหยุดความเพียรนั้นเสีย เป็นไม่มีเลย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมแปดประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นอาหุเนยยบุคคล ปาหุเนยยบุคคล ทักขิเนยยบุคคล อัญชลีกรณียบุคคล เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า